ก็ชัดเจนแล้วนะเด็กผีว่าในช่วงซัมเมอร์นี้อเลฮันโด กานาโชปีกดาวรุ่งวัย 20 ปีทีมชาติอาร์เจนตินาสามารถหาสโมสรใหม่เล่นในฤดูกาลหน้าได้เลย เมื่อคืนก็มีข้อมูลมีข่าวช็อกออกมานะครับว่ารูเบน อาโมริมได้แจ้งกับนักเตะในห้องแต่งตัวเรียบร้อยแล้วว่าเขาจะยังคุมทีมในฤดูกาลหน้าและได้แจ้งกับอเลฮันโด กานาโชด้วยว่าไอ้น้อง หาทีมใหม่ได้เลย ก็ไม่แน่ใจนะว่าผลของการแจ้งในครั้งนี้มันมาจากการให้สัมภาษณ์หลังจบนัดชิงชนะเลิศของศึกยูโรปาลีกหรือเปล่า ที่กานาโชออกลูกน้อยใจไม่พอใจว่าทำไมโอ้โหทำดีมา ตั้งนาน ทำฟอร์มมาตั้งนานลงตัวจริงมาตั้งนานพอในนัดชิงชนะเลิศถึงได้เล่นแค่20 นาทีอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันเป็นผลพวงตรงนี้หรือเปล่าแต่มันไม่ใช่ครั้งแรก น้องงอนน้องน้อยใจแสดงออกผ่านโซเชียลมีเดียหลายรอบแล้วนะครับแล้วหลังจบนัดชิงยูโรป้าน่าจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายของกานาโชกับอโมริมรวมไปถึงบอร์ดบริหารของแมนยูด้วยแหละ นักเตะที่ทำตัวยิ่งใหญ่กว่าสโมสรทั้งที่ตัวเองก็ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จยังไม่ได้เป็นตัวแบกของทีมแล้วยังทำนิสัยแบบนี้ทำตัวเป็นเด็กซึ่งน้องก็เด็กจริงๆแหละแต่นักเตะที่เด็กกว่าน้องหรือว่าอายุไล่เลี่ยกับน้องบางคนก็ไม่ทำแบบนี้กันนะครับเพราะฉะนั้นก็ โชคดีนะหนูนะ ไปทีมใหม่ก็อย่างงอแงอย่าขี้น้อยใจ อย่าโพสต์อะไรลงโซเชียลมีเดียอย่าให้สัมภาษณ์อะไรหลังจบเกมแบบนี้ มันจะมีสุภาษิตไทยหรือว่า คำอะไรสักอย่างเนี่ยคำสอนของไทยสักอย่างหนึ่งเนี่ยที่เขาบอกว่าความในอย่าเอาออกความนอกอย่าเอาเข้า คืออะไรในสโมสรเนี่ยที่มันเป็นเรื่องไม่ดีหรือว่าเป็นเรื่องที่เราไม่พอใจเป็นเรื่องที่ถ้าออกเอาไปพูดข้างนอกแล้วมันจะทำให้สโมสรถูกโจมตีถูกจับจ้อง ไม่ควรเอาไปพูด และไอ้เรื่องข้างนอกที่มันไม่ดีก็ไม่ควรนำพาเข้ามาในสโมสรเช่นกัน แต่น้องไม่ฟัง น้องไปทำแบบนั้นซะแล้ว ก็เรียบร้อยฤดูกาลหน้าก็หาทีมเล่นใหม่ไปแล้วกันเนาะ ก็ น่าเสียดายไหมมันก็น่าเสียดายแหละเพราะน้องอายุแค่20เองยังสามารถพัฒนา ฝีมือการเล่นได้อีกไกลเลยนะครับยังโตได้อีกกว่านี้เยอะมากเลยน้องยังมีเส้นทางอาชีพการค้าแข้งอีกยาวมากๆและครั้งหนึ่งเนี่ยตอนที่เรามีกานาโช มีคอบบี้เมนูมีลาสมุทฮอยลุนลงสนามร่วมกันเนี่ยเราก็เห็นภาพเนาะที่น้องไปยืนอยู่ตรงป้ายสปอนเซอร์ข้างสนามไปนั่ง3คนเนี่ยภาพนั้นมันดูแล้วมันแบบโหนี่แม่ง อนาคตของแมนยูจริงๆแต่สรุปสุดท้ายฮอยลุนก็คาดหวังไม่ได้กานาโชก็ไม่สม่ำเสมอแถมชอบสร้างเรื่องซะด้วยคอบบี้เมนูหลังๆก็ drop ไปเยอะเพราะฉะนั้นไอ้3ประสานที่เราคิดว่าน่าจะเป็นอนาคตของแมนยูเนี่ย พังเรียบร้อยแล้วครับโดยเฉพาะกานาโช ยังไม่ได้เป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลกอะไรเลยเพิ่งแบบมีชื่อเสียงมาได้ 2-3 ปีแต่เริ่มทำตัวแบบนี้ซะแล้วเพราะฉะนั้นมันก็อยู่กันยากนะ มันเป็นเรื่องของยังไงดีความเป็นมืออาชีพระเบียบวินัย นักเตะคุณมีหน้าที่เล่นคุณมีหน้าที่ทำตามคำสั่งโค้ชต่อให้คำสั่งนั้นมันจะทำให้คุณไม่พอใจขนาดไหนแต่หน้าที่ของคุณก็คือลงไปเล่นและทุ่มเททำให้ดีที่สุดแค่นั้น ไม่ใช่ ไม่พอใจพอลงไปเล่นเสร็จแล้วก็ออกมาบ่นผ่านสื่อมันไม่ดีบ่นผ่านโซเชียลยิ่งหนักเลยนะแล้วน้องก็ไม่ได้ทำครั้งแรกด้วยทำมาหลายรอบแล้วเพราะฉะนั้นก็ขอให้โชคดีกับทีมใหม่แต่ นักเตะอย่างอเลฮันโด กานาโชมีคนอยากได้เยอะมากล่าสุดเนี่ยก่อนจะอัดคลิปก็ไปเช็คข่าวมาแมนยูขอสักประมาณ60ล้านปอนด์ถ้ามีทีมไหนสนใจจ่ายค่าตัวมาได้เลยนาโปลียังสนใจอยู่ไหมเชลซียังสนใจอยู่หรือเปล่าหรือว่ามีทีมในลาลิก้าสเปนในกาโชเซเรียอาอิตาลีทีมอื่นสนใจก็ติดต่อแมนยูเข้ามาได้และพี่อ้นเชื่อว่าน้องเมื่อได้ย้ายไปทีมใหม่อยู่ในระบบที่เข้ากับน้องอยู่ในพื้นที่ที่มันไม่ได้ต้องกดดันอะไรขนาดนี้ไม่ต้องมีสื่อมาจับจ้องมากมายขนาดนี้น้องจะเก่งแน่นอน ออกจากผีได้ดีทุกคนไหมมันก็ไม่แต่เชื่อว่าถ้าเขาอยู่ถูกที่ถูกเวลาถูกแผน ดีแน่นอนดูสกอตแม็กโทมิเน่ก็ได้สกอตแม็กโทมิเน่ดูสินะ มันโดนปั้นให้เป็นกองกลางเชิงรับตั้งแต่โอเลกุน่าโซชา นานนมเนแล้วมันเคยบ่นไหมมันเคยออกมาน้อยใจไหมโอ้โหตำแหน่งนี้ผมไม่ถนัดเลยทำไมต้องให้ผมเล่นด้วยอ่ะฮะ เพื่ออะไรเนี่ยผมอยากขึ้นไปเล่นแดนบนไม่เคยบ่นนะ กุนซือไม่ว่าจะคนไหนก็ตามให้แม็กโทมิเน่ลงในตำแหน่งที่ไม่ถนัดแม่งทุ่มเททำทุกวิถีทางทำทุกอย่างเพื่อช่วยทีมให้ได้แต่ด้วยความที่มันไม่ใช่ตำแหน่งถนัดนะเนาะมันก็ได้แบบนั้นแล้วมันก็กลายเป็นนักเตะธรรมดาคนหนึ่งพอย้ายไปนาโปลีอยู่ในตำแหน่งถนัดก็อย่างที่เห็นกลายเป็น MVP ของกัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาลล่าสุดแถมได้แชมป์อีกต่างหากก็ตามนั้นแหละครับนะแต่ก็อย่างที่บอกไม่มีใครใหญ่กว่าสโมสร น้องก็ไม่น่าใจร้อนเลยคนรอบข้างก็ไม่เตือนเลยพลอยเป็นไปตามกันนะเพราะฉะนั้นก็ขอให้โชคดีนะจ๊ะ การ์นาโชออกจากแมนยูได้ดีแน่นอน ส่วน แฟนคลับของการ์นาโชก็ วิพากษ์วิจารณ์กันได้ครับตามมุมมองแต่ก็ พูดตามหลักความเป็นจริงตามสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนาะคนเรามีความอดทน เมื่อหมดความอดทนเมื่อไหร่มันก็ต้องมีการระบายออกมาบ้างแต่อย่าลืมสิ คุณทำงานอยู่คุณเป็นนักเตะอาชีพอยู่คุณอยู่ในสโมสรที่ถูกจับจ้องจากทั่วโลกอยู่แม้ว่าผลงานจะย่ำแย่แค่ไหนก็ตาม และหลังจบเกมคุณไปให้สัมภาษณ์แบบนั้นคุณไปโพสต์สตอรี่แบบนี้ มันก็จบ คุณก็พา ยังไงดี พาความไม่สงบสุขมาใส่สโมสรอีกทั้งที่สโมสรแม่งก็ย่ำแย่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ ขอเอาค่าตัวของการ์นาโชตรงนี้ไปเป็นทุนไปเป็นงบประมาณไปซื้อนักเตะเสริมนักเตะใหม่แล้วกันเนาะเด็กผีคิดเห็นยังไงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับ ใช้คำที่มันไม่หยาบคายมากนะแล้วก็คุยกันตามหลักความเป็นจริงจะได้คุยกันรู้เรื่อง